เดี๋ยวไปดูบรรยากาศล่าสุดหน่อยนะฮะหลังกองกำลังบูรพานะครับมีมาตรการห้ามรถจักรยานยนต์แล้วก็รถเข็นจากกัมพูชาเข้ามาในฝั่งไทยนะฮะบรรยากาศที่ด่านพรมแดนคลองลึกวันนี้เนี่ยดูเงียบเหงาลงไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับติดตามจากรายงานสดของคุณเนติชาวเนติชาวคงแก้วครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยังคงปักหลักอยู่ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าตามที่มีประกาศบอกว่าห้ามรถจักรยานยนต์รวมทั้งรถเข็นเข้ามาทางฝั่งของประเทศไทยนะครับซึ่งรถเหล่านี้ก็เป็นรถของกัมพูชามีคำสั่งประกาศห้ามนะครับคำถามก็คือว่าหลังจากที่มีประกาศดังกล่าวตลอดทั้งวันของวันนี้ประชาชนชาวกัมพูชาที่ข้ามมาค้าขายที่ฝั่งไทยและประชาชนในพื้นที่ของอำเภออรัญญประเทศจะมีการสัญจรกันอย่างไรบ้างวันนี้ผมได้ไปสำรวจความคิดเห็นมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบครับ หลังจากมีมาตรการของกองกำลังบูรพาห้ามรถจักรยานยนต์ป้ายทะเบียนกัมพูชาและรถเข็นจากกัมพูชาข้ามมาฝั่งไทยครับสิ่งที่น่าสังเกตคือหลังมีมาตรการนี้ชาวกัมพูชาที่เดินข้ามสะพานพรมแดนไทยกัมพูชามาค้าขายฝั่งไทยพวกเขาจะใช้อะไรในการเดินทางนะครับวันนี้ผมได้ไปสำรวจจุดเช่ารถจักรยานยนต์ในพื้นที่ตลาดโรงเกลือครับซึ่งบริเวณนี้มีจุดเช่ารถอยู่หลายร้านสอบถามผู้ประกอบการให้ข้อมูลนะครับบอกว่าหลังจากมีมาตรการห้ามนำรถจักรยานยนต์จากกัมพูชาเข้ามาฝั่งไทยครับเท่าที่สังเกตชาวกัมพูชาก็ยังไม่ได้มาใช้บริการรถจักรยานยนต์เช่ามากนักนะครับวันนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงมีคนกัมพูชามาเช่ารถเพียงสามคนนะครับเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาใช้บริการจะเป็นคนไทยที่มาซื้อของในตลาดมากกว่าโดยอัตราค่าบริการราคาเช่ารถจะอยู่ที่สามชั่วโมงราคาหนึ่งร้อยบาทส่วนราคาเหมาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันนะครับผู้ประกอบการยอมรับนะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจซบเซาครับจึงค่อนข้างกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ครับ
ก็วันนี้มีประมาณสามคน
สามคนใช่ไหมครับ
ก็ไปเช่าแป๊บๆหนึ่งก็มากลับมาคืน เพราะว่าเขาต้องรีบกลับไปโน่นเดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะปิดด่าน
อืม ครับ
ก็ต้องรีบ
สามคนที่เช่านี่คือเป็นชาวกัมพูชาที่ ที่ที่ไม่สามารถที่เอารถกลับมาได้
ใช่
เขาเขาบอกว่ายังไงบ้างเขามา
คือส่วนมากจะเป็นคนที่รู้จักที่ว่าเขาขึ้นลงขึ้นลงได้ไง
อืม
แล้วเขามาเช่า
อืม
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก
ก็ไม่ได้เยอะมาก
ครับถ้าแต่ละวันถ้าถ้าถ้าพูดถึงช่วงปกตินี่คนกัมพูชาเยอะไหมครับหมายถึงที่มาเช่าอ่ะ
อ๋อก็มีมั่งไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็คนไทยเราเนี่ยละเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะมาเช่าปุ๊บก็ขี่ตะเวนซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคนไทยมาซื้อของซะมากกว่า
อ่าใช่ใช่
ผมยังได้ไปสอบถามความเห็นจากคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้นะครับบอกว่าหลังจากมีมาตรการดังกล่าวช่วงเช้าที่ผ่านมามีชาวกัมพูชามาใช้บริการเยอะกว่าวันก่อนๆครับโดยชาวกัมพูชาบอกให้พาไปส่งตามจุดที่แต่ละคนทำงานอยู่นะครับซึ่งส่วนใหญ่พวกเขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดโรงเกลือครับส่วนหญิงชาวกัมพูชาคนนี้ ปกติเธอรับจ้างขนของข้ามจากฝั่งไทยไปกัมพูชานะครับบอกว่าเมื่อช่วงเช้าหลังทราบเรื่องชาวกัมพูชาหลายคนก็พากันตกใจกันเยอะเลยทีเดียวนะครับส่วนจะมีการมาใช้บริการรถจักรยานยนต์เช่าหรือไม่นั้นก็คงต้องรอติดตามกันหลังจากนี้นะครับเพราะวันนี้เพิ่งจะมีมาตรการออกมาอาจจะยังให้คำตอบไม่ได้แต่เท่าที่ตัวเองสังเกตก็จะเห็นนะครับว่าชาวกัมพูชาส่วนใหญ่จะเดินเท้ากันมามากกว่าส่วนช่วงปกติชาวกัมพูชาบางส่วนก็มีมาใช้บริการรถเช่าอยู่บ้างเหมือนกันครับ
มาอมของอม วันนี้รถเข็นเข้ามาไม่ได้มาวันนี้มาได้ค่ะ
อืมแล้วแม่มายังไง
มาอมของอม
เอาของไว้บนศีรษะบนหัวใช่ไหม
อ๋อไปอมอมหัวเดินไป
อ๋อ
แต่ไม่มีมีไม่มีรถเข็น
ก็เลยข้ามมาฝั่งไทยเอาของแหบหอบมาใช่ไหมแม่
เอาของเอาของคนเขมรคนไทยก็เดินไม่ไม่ไม่ใช่มีของคนไทยตอนนี้ประมาณห้าหกวันแล้วแต่มีของเขมรก็อมไป
อืมแล้วพอมาถึงไทยแม่แม่เดินทางยังไงใช้รถไหมหรือเดินมา
อมไป เดินมา
ขณะที่บรรยากาศที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้คุณผู้ชมครับทันทีที่มีการปิดด่านผ่านแดนวันนี้พบว่าบรรยากาศดูจะเงียบเหงาลงไปกว่าเดิมจากทุกวันที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมถ้าสังเกตบรรยากาศด้านหลังของผมตอนนี้เรียกได้ว่าบรรยากาศค่อยๆที่จะเงียบเหงาลงไปทุกวันนะครับล่าสุดเห็นบอกว่ามีมาตรการเพิ่มเติมอาจจะมีมาตรการเพิ่มเติมเกี่ยวกับด่านแห่งนี้ออกมาด้วยนะครับซึ่งหลังจากนี้ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับเนื่องจากพื้นที่ริมชายแดนอรัญญประเทศก็เป็นเส้นเลือดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับภาคเศรษฐกิจของประเทศด้วยเหมือนกันนะครับวันพรุ่งนี้ทีมข่าว ซี ทู ยังคงปักหลักอยู่ที่นี่ถ้ามีรายงานหรือมีสถานการณ์อื่นใดที่ต้องรายงานให้รับทราบผมจะรายงานให้รับทราบกันต่อไปครับ
ขอบคุณครับคุณเนติชาวนะฮะแล้วก็คุณเนติชาวก็ยังส่งข่าวมาเพิ่มเติมนะครับ บอกว่าวันนี้กองกำลังบูรพาเนี่ยไปจับ คนไทยได้สี่คนนะฮะ
ค่ะ
อ่านี่ครับแล้วก็ไปยึดรถกระบะสีดำในหนึ่งคันนะฮะแถวบ้านโนนพัฒนาตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ห่างจากแนวชายแดนคลองน้ำใสสามร้อยเมตรนะครับ คือในรถกระบะคันนี้ที่มีกันสี่คนเนี่ยนะฮะเป็นคนสระแก้วทั้งหมดเลยนะครับโดยคนหนึ่งเป็นคนนำพานะฮะ โดยจะพาผู้ชายหนึ่งคนกับผู้หญิงอีกสองคน ข้ามฝั่งไปปอยเปตกัมพูชานะครับไปทำงานที่คาสิโนนะฮะค่าจ้างในการพาส่งเนี่ยคนละ สี่พัน บาทนะฮะนี่จะพาผ่านข้ามแดนทางช่องทางธรรมชาตินะฮะเพราะว่าด่านปิดนะครับปรับเวลาเข้าออกอะไรพวกนี้นะครับ ทั้งสามคนเนี่ย ถ้าไม่นับคนที่เป็นคนนำพาเนี่ยนะฮะสามคนนี้ก็คนไทยนะฮะบอกต้องการไปทำงานที่บ่อนฮอลิเดย์เป็นคาสิโนที่ปอยเปต เพราะว่าหลังจากมีมาตรการเข้มงวดเรื่องด่านกันเนี่ยเขาไม่สามารถข้ามที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกได้ แต่สุดท้ายเนี่ยฮะก็โดนจับทั้งหมดเลยนะฮะทั้งสี่คนนะครับ